สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรม ROV แจกสกินฟรีกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนอีกแล้วนะคะ เขาบอกนะคะว่าแจกกว่า 60 สกินแล้วก็ 20 ฮีโร่นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะว่าจะเป็นแบบไหนคร่าวๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสกินคร่าวๆที่เราเอามาให้ดูนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆนะคะ ทุกคนกิจกรรมก็
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม ROV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา ROV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ อาจจะงงนะคะ เพราะว่าเราก็งงเหมือนกันนะคะ จะเจอกับตรงนี้นะคะ สกินฟรีชวนเพื่อนนะคะ ก็รวมเหรียญรางวัลอะไรประมาณนี้ กิจกรรมนะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายนนะคะ เราพูดวันเวลากิจกรรมอะไรละเอียดมากนะคะ ดูคลิปให้จบก่อนแล้วค่อยคอมเมนต์นะคะ ทุกคนอ่ะกดคลิกเข้าไปเลยนะคะ จะเจอกับ กิจกรรมหน้าตาแบบนี้นะคะ เราได้ทำการทดลองเล่นไปบ้างแล้วนะ รอบหนึ่งก็เดี๋ยวเราจะมาดูคำอธิบายกิจกรรมนะคะ1ขณะสุ่มนะคะ จะได้เหรียญและ มันเลื่อนไว้เนี่ย จะได้เหรียญและกล่องนะคะ สามารถ drop ได้ที่หน้าตู้นะคะ แล้วก็ขณะสุ่มกล่องนะคะ จะสุ่มเหรียญเข้าไปในบัญชี ในบัญชีของกิจกรรมนะคะ แล้วก็เมื่อสุ่มได้นะคะ ก็จะสามารถแลกรางวัลในร้านค้ากิจกรรมขณะสุ่มก็จะมีให้ลุ้นฮีโร่หรือว่ากล่องสุ่มรับรางวัลจะถูกเข้าในกระเป๋านะคะนี่อะเมื่อกดปุ่มใช้เหรียญจะได้ใช้โอกาสรางวัล1ครั้งอะไรประมาณนี้แล้วเราก็จะเป็นจำนวนเหรียญนะคะ ตรงนี้เป็นเลขดิจิตอลนี่นะคะแล้วก็มาดูตรงนี้นะ ก็ขั้นที่1นะคะ เก็บเหรียญให้ครบ300เหรียญถ้าเราได้เหรียญครบ300เหรียญใช่ไหมเราก็จะได้บัตรถอนเหรียญนะคะ พอเราได้บัตรถอนเหรียญตกลงมาก็จะได้ เอาก็สามารถถอนเหรียญไปแลกรางวัลในร้านค้าได้นะคะกฎของกิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้ บทที่1เค้กครบรอบอีโมจิวาดรูปกันเถอะบัตรตาลเชิญสกินฮีโร่ถาวรนะคะ จะเลือกได้ 1บัตตาฮีโร่ก็คือจะเลือกวีล่ายอนเลนาโอเมก้าไอริมาแกงกาจินน่านะคะทุกคนถามว่าทำไมมันมีแค่4ตัวนี้5ตัวนี้นะคะมันเป็น8ปีของ ROV นะคะ แล้วก็วิธีเล่นก็คือที่เราจะต้องตอนนี้เรามีอยู่60เหรียญนะทุกคนเห็นตรงเลขดิจิตอลไหม สะสมต้องครบ300เหรียญนะคะซึ่งวิธีเล่นนะคะเราก็ ต้อง add เพื่อนเหมือนเดิมนะคะทุกคนชวนเพื่อนเราสามารถกดชวนเพื่อนได้ลองกดชวนไป เชิญ ลองล้มเหลว ส่งล้มเหลว <laughs> โอเค คือต้องชวนเพื่อนเนี่ยที่อันนี้นะคะที่ไม่ได้กลับมาเล่นเนี่ยกลับมา ไม่ได้กลับมาเล่นกลับมาเล่นนะคะเราก็จะได้เหมือนจะเป็นค่าไฟพลังงานเนี่ยจะได้เอาไปเล่นต่อนะคะหรือว่าเราจะทักไปบอกเพื่อนคนนั้นก็ได้นะคะเนี่ยช่วยกลับมาเล่น ROV หน่อยสิก็ใส่โค้ดตรงนี้นะคะเนี่ยโค้ดของเราตรงนี้นะคะแต่คนที่จะเป็นเพื่อนกันเท่านั้นนะคะถึงใส่ได้ก็คือเป็นเพื่อนกันก็คือเป็นเพื่อนในเกมเท่านั้นนะคะถึงจะใส่ได้คัดลอกไปพอเราคัดลอกเสร็จแล้วสำหรับคนที่รับโค้ดมาจะใส่ยังไงกดมาตรงนี้นะคะคำว่าช่วยเหลือกดตรงนี้ไปเลยแล้วก็กรอกโค้ดที่ใส่ไปเลยนะคะนี่แต่เราไม่สามารถใส่โค้ดตัวเองได้นะคะเพื่อนส่งมาว่าอะไรใส่พิมพ์ไปประมาณนี้นะคะเพื่อนก็ คนที่ใส่แล้วคนที่เป็นเจ้าของโค้ดเนี่ยก็จะได้ไฟมาเล่นค่ะเดี๋ยวเราจะลองสุ่มให้ดูนะคะทุกคนเคยเล่นเกมตู้ดันเหรียญปะที่แบบเวลาไปตามห้างอะไรเงี้ยก็จะมีแบบนี้นะ ก็จะมีรางวัลเป็นขั้นเป็นขั้นไปนะคะนี่ แล้วก็ตรงนี้ตรงรูปรถเข็นนะคะก็สามารถถ้าเราเก็บเหรียญครบ 1,000 เนี่ยเราสามารถแลกเป็น skin Legend หรือว่า Limited ส้มได้นะคะแล้วก็750 Limited เขียวนะคะ600จะเป็น Heroic นะคะแล้วก็600เหมือนกันจะเป็นตันเชนฮีโร่จะมีเป็นนี่ด้วย เอฟเฟกต์สังหารครบรอบ8ปีนะคะแล้วก็จะมีนี่ เอฟเฟกต์ warp ครบรอบ8ปีเอฟเฟกต์วิ่งทั้งหมดนี้ถาวรนะคะในราคา200เหรียญนะคะแต่เราต้องเก็บให้ได้300เหรียญนะคะเราถึงจะแลกเหรียญได้เดี๋ยวเราจะลองเล่นดูนะคะทุกคน มันก็จะสุ่มนี้ใช่ไหม เหรียญแล้วก็จะตกมา15เหรียญแล้วตรงนี้นะคะจะมีเป็น ตรงกลางเนี่ยจะมีเป็น skin หรือว่าฮีโร่อะไรด้วยนะคะเผื่อแบบคนดวงดีแล้วตกมา เนี่ยมันก็กำลัง drop มันก็จะดันเหรียญลงมาอย่างนี้นะ เห็นไหม ตกลงช่องก็เล่นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เปิดกล่อง item ลองเปิดดูอุ้ยได้ตั้งเหรียญพรีเมียม28เหรียญนะคะแล้วก็เพิ่มโอกาสเดี๋ยวลอง ไปเลยเดี๋ยวลองกดเล่นดูนะคะแล้วก็ยังงงๆทำไมเขาได้เหรียญกันเยอะจัง <laughs> เมื่อกี้มันขึ้นข้างล่างแบบแถบๆนะ ได้มาอีกกี่เหรียญเนี่ย ได้มาอีกเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ก็อันนี้ได้เป็นบัตรขยายถาดกั้นนะคะ แชร์และรับ เราก็สามารถแชร์ไปในเฟซหรือว่าในไลน์ก็ได้ กดรับเลยนะคะนี่ ดันลงมา ดูดิว่ามันจะได้เท่าไหร่เนี่ย ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับบัตรบูธเหรียญ มีบูธด้วย บูธไป ได้มาอีก36แล้วก็ได้ แบตเตอรี่นะคะ น้องอลิสมาช่วยอะ ได้แบต ถ้าเราได้แบตเราก็เพิ่มจำนวนเล่นไปนะคะนี่ ได้รูน อ่ะเรากดเล่นไปอีกเรื่อยๆนะคะ เปิดกล่องไอเทม เหรียญพรีเมียม ตอนนี้เรามีอยู่322เหรียญนะคะ เราสามารถถอนเหรียญได้แล้วนะ บัตรอันนี้มาแล้วนะคะ นี่ บัตรถอนเหรียญมาละ ชวนเพื่อนเพื่อใช้บัตรถอนเหรียญเร็วขึ้นอ่ะลอง กดรับเลยนี่ มีอะไรไม่รู้แล้วก็กดไปก่อนนะคะทุกคน ดันมาหน่อย รู้สึก drop รอบนี้ drop นานนะ มีเยี่ยมมีอะไรอย่างงี้ด้วย คือเหมือนเราได้ใบ cover นี่ปะ มันก็เลยช่วยอันเนี้ย ช่วยอะไรวะ <laughs> ช่วยโชคดีอะ ดันเหรียญมา ได้เหรียญพรีเมียมมานะคะ เราสามารถรับได้ในอีก5นาทีนะคะเดี๋ยวลอง กดรับเลยนี่ อันนี้เป็นบัตรถอนด่วน มีอันนี้ด้วย4นาทีก็คือจะได้พลังฟรีนะคะไว้เล่น อันนี้ก็จะเป็นอะไรอะ ประวัติการช่วยเหลือจากเพื่อน อันนี้มี บัตรแต้มคูณ2บัตรเหรียญนำโชค เราสามารถ แชร์อะไรได้อีกไหม ก็ไม่แล้วนะคะ แชร์อะไร ก็ต้อง ชวนเพื่อนอะ ไปเชิญนะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ เชิญอย่างเงี้ย เชิญไม่ได้แล้วอะ แอบบักบังนิดนึง ถ้าคนเป็นเพื่อนกันในเกมก็ทำได้อยู่นะ ตอนนี้นะคะเราก็มีเหรียญอยู่เกือบ400เหรียญแล้วนะ เราก็ ต้องแลกเหรียญออกมานะคะ เพราะว่า มันเป็นเหรียญในตู้ไง เราต้องแลกมาเป็นเหรียญพรีเมียมนะคะ เพื่อมาแลกตรงนี้นะคะ ทุกคนสำหรับการเชิญ skin สุดแรค่อยๆเก็บไปนะคะ เราคิดว่า จะต้องได้ทุกคนอยู่แล้วแน่นอนนะคะ นี่พลัง boost อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมันก็จะมีให้เล่นฟรีเรื่อยๆแหละทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้นะ เพราะว่า กิจกรรมเนี่ยก็นานอยู่มั้ง นานไหม เดี๋ยวก่อนกิจกรรมถึงวันที่3พฤศจิกายนเลยนะคะจะมีเป็นรอบๆไปนะคะทุกคนก็เวลารอบก็จะขึ้นข้างบนนี้นะคะตอนนี้เหลืออีกประมาณ46ชั่วโมงครึ่งนะคะสำหรับกิจกรรมแจกสกินฟรีนะคะทุกคนเดี๋ยวสกินถามว่าจะมีสกินอะไรบ้างเดี๋ยวดูรูปที่ต้นคลิปนะคะอาจจะเปิดให้ได้ไม่หมดนะคะเพราะว่าจะรีวิวกิจกรรมเป็น สัดส่วนใหญ่นะคะคลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ